เจ้าของที่ดูแลเบิ่ง เบิ่งทั่ว เก่งนักเก่งนักเฮ้ย นี่ <laughs> นี่ครับเบิ่งสุภาพนอนเลยแล้วครับ สุดยอดนะครับนี่ โอ้โยกหัวอีก บ้า สุดยอดเออนี่ โอ้สุดยอดครับ อยากได้ยังเปล่าสวัสดีครับผม มื้อนี้พามารับชม ไอ้ ส้มโอใบหูอลังการงานสร้าง อิ่มเรียบร้อยแล้ว ทำอะไรต่อครับต่อไป งานสร้าง พี่ยันเราคะแนนเรียบร้อย รู้สึกว่าเราปวดท้องนะครับ <laughs> กินอาหารเป็นพิษ นี่พระเอกของเรา แฟนต้าซ่าในกกหลัก ในมาอยู่นี่นะครับเพราะว่า พังสุภาพเอาไปทับอยู่นะครับ เขาหิวเขาหิวอะไรเขาจะพยายามจะขอควานนะครับ โอ้ลม ลมแห้งเหลือเกินพ่อแม่พี่น้อง ต้นนุ่นก็ทับทิมสยามนะครับ แต่ละตัวไม่แต่อ้วนนะครับ เสียงดีๆหน่อยเสียงดีหน่อย เออโอ้เบิ่ง ไม่หัวละการงานสร้างนะครับนานๆนะครับ โอ้โห พ่อแฟนต้าใจเย็นพ่อแฟนต้า <laughs> หายได้แล้วหายได้แล้วหนูหิวแล้ว เป็นอย่างเขาติดอะไรอะ คัน อยากถูอยู่ ต้นจนตายมาแล้วฮะ เบิ่งหน่อย ต้นบักข้อ ผังส้มโอกับใบหูอลังการงานสร้าง ช่วงนี้ก็บรรยากาศครึ้มนะครับเหมือนกับฝนฟ้าจะตก เช่นเคยนะครับช่วงนี้ นี่มาดูพระเอกของเราแฟนต้า จอมซ่าในกกหลัก เฮ้ยเพิ่งหาวหาวแห้งดีเลย เออ ธรรมดาผมเป็นควันโดยตรงเนาะ อืม เขายังวัยรุ่นอยู่เขาอะห่าวธรรมดา สุดยอด สิ่งที่เขาทำอะเหมือนกับน่ากลัวนะครับเพราะฉะนั้นเบิ่งเพราะว่าเขาเป็นช้างพรายนะครับเบิ่งง่ายครับ สุดยอด นี่แหละครับ มาให้รับชม หนุ่มแฟนต้ากันเต็มๆนะครับจอมซ่าในกกหลัก ลมหนาวเข่าเต็มที่แล้วตอนนี้นะครับพ่อแม่น้อง พัดวิววิววิวเลย ถ่ายทำก็สิลำบากขึ้นเรื่อยๆ ลมแห้ง ถ่ายทำก็ยาก เอาตอนคืนเขานอนนี่บ่ อืม แม่นแล้ว ยุ่งหลาย นอนบ่ได้คือว่า อืม ฮะ นี่แหละครับแฟนไอ้ พังส้มโอใบหูอลังการงานสร้าง ตอนนี้ก็ยืนกินสบายใจเฉิม อ่า ปัดไรแมลงนะครับ ใบหูปุ๊บมือ ใบหูใหญ่ที่สุดใน คดอาณาจักรมันนะครับ หนึ่งเดียว อยู่ที่ซุ้มพระครูบุญมาแสนดีนะครับ อันไหนครับ โอ้ยมีแต่ซ้ำไม่หยังตา มีแต่ตัวหน่อยครับ โอ้บ่ ปล่อยเขาไป เออใบหูเขา ผมมัน บ่ได้ไปเบิ่งหน้าครับ ไอ้เพราะว่าเขาเฮ็ดดักตรงดักหนาหมดแล้วผมเลยบ่ได้ไปเฮ็ด อย่างหนึ่งปลามันบ่ค่อยใหญ่นะครับปีนี้ <laughs> เอาปลามูลดีกว่า โอ้ยรอน้ำลงก่อน เขาพยายามกินไปก่อนนะครับนะเออ นี่จอมซ่าในกกหลัก ไม่มีใคร สู้ได้ นี่ครับกาเขาไก่ของเขานะครับเพราะว่า อันตรายนะสร้างพ่าย โต๊ะกับสูงนะครับผมเบิ่งอะมันยืนเบิ่งตรงนี้เราก็บ่ค่อยสูงปานใด แต่เวลาอยู่ตรงนั้นนะเหมือนกับเขาสูงมากนะครับ สูงแห้งเลยล่ะ เดี๋ยวพารับชม นี่ก็ทับทิมแม่ทับทิมอันนี้ก็ตาบอดข้างหนึ่งนะครับแม่พี่น้อง แต่โอ้หุ่นเขาสุดยอดเลยครับอ้วน ตรุเลยนะครับมึง อยู่มองไอ้ สุพังสุภาพแต่ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้พังสุภาพเอาไปทับอยู่นะครับก็เลยต้องมาอยู่ตรงนี้แทนก่อน นะครับ เนี่ยเก็บกินเรื่อยๆ แต่บักหนุ่ม <laughs> นี่แหละ โหดร้ายขนาด ควันเออยู่นี่ประจำอยู่นี่ก็ยังบ่กล้าเข้าไก่เขาบ่ง่ายนะครับเพราะว่า คนละควานเป็นดูแลคนละเชือกกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง เห็นว่าพี่ยันเราอยากจะตัดง่าอยู่นะครับแต่บ่รู้ว่าตัดตอนไหน เพราะว่าเริ่มยาวเริ่มยาวขึ้นแห้งแล้วนะครับ แหลมเป็ดเลย เวลากินอย่างสี่ก็ดีอยู่ครับ บ่เฮ็ดหยัง ถ้าบ่มีอาหารนี่ดีฮึมฮับฮึมฮับใส่นะครับ นี่ทับทิม กินแบบสบายใจเฉิบเลย ไอ้ตาด้านนี้เขาครับเสียฟังฟังซ้ายนี่ครับ บอดบอดสนิทแล้วล่ะนะครับ เวลากินจังซี่นี่สุภาพ สุภาพคัก เอาเวลาบ่กินนี่อ้อ บ่อยากเข้าใกล้เลย นะครับ มาเบิ่ง ไอ้กันชัดๆนะครับ หุ่นก็ ถือว่า ไอ้พอดีนะครับสำหรับสร้างไอ้ช้างพลายนะครับ ใหญ่หลายก็ดูแลลำบากนะครับ ต้องประมาณแค่นี้ นะดึงพยายามดึงเข้ามาจนไหน อ่า บอกมีไฟกล้าเข้าใกล้นะครับเพราะว่าพี่สายันแกเข้าได้คนเดียวนะครับเพราะว่าควานเอกับโบแมนเจ้าของ ที่ดูแลเบิ่ง เบิ่งทั่ว เก่งนักเก่งนัก เฮ้ย เก่งนักน้ำกกลักนี่ เฮ้ย สุดยอด เหมือนกับอันนี้ใส่ผมเลยนะครับเมื่อกี้ อยู่ทางผลดูดีหันมาป๊อปใส่ผมเลย ที่ผมบ่อยากให้อาหารเขาคือถ้าผมให้ปั๊บต่อไปถ้าผมมาถ้าผมบ่ให้เขาเขาสิโกรธให้ผมว่าง่ายคือให้ให้ผมนะครับผมก็เลยบ่อยากให้อาหารเขา เพราะว่าเขาสิจำได้ เหมือนกับหลายๆเชือกที่ผมเคยให้ นะครับ โอเคนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็พามาเยี่ยมชม ไอ้แฟนต้าซ่าในกกหลักนะครับสุดยอดนะครับเมื่อกี้ก็เฮ็ดใส่ผมนะครับตัวนี้นี่สุดยอดนะ ถ้ามีควานอยู่ก็ บ่เป็นหยังนะครับแต่ตอนนี้ควานเรารู้สึกว่าจะบ่สบาย นะครับเราอาหารเป็นพิษนิดหน่อยนะครับ มื้อนี้ก็พามาเยี่ยมทั้งสามเชือกบ่ว่าแต่ ทับทิมสยามแล้วก็แฟนต้าด้านหลังก็จะเป็นสมโอนะครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พามายมโฉมไอ้หนุ่มแฟนต้ากัน ชัดๆนะครับว่า ไอ้เวลาเขาอยู่ใกล้ๆแล้วลักษณะท่าทางเขาเป็นแบบใดเขาใหญ่ สูงโตหรือเปล่านะครับแต่ก็หุ่นก็บ่สูงนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่นิสัย ดุเอาการเหมือนกันนะครับโอเคมื้อนี้ก็มีแค่นี้นะครับพ่อแม่พี่น้องหากชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe อยากให้ไปใดอยากให้เฮ็ดอันใดก็ ทัก คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์บางเทื่ออาจตอบได้บ่หมดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม